10 นาทีต่อมา แอคชั่น เสี่ยวอัน คุณช่วยฉันได้ไหมคะ ไม่ ผม คัท ไม่ใช่แบบนี้ เอาใหม่ ครับผู้กำกับ คัท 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 โอ๊ย อันเชิง คุณไปทบทวนบทดีๆไป อีก10 นาทีค่อยมาถ่ายใหม่ ครับ คุณอันเชิงใจเย็นๆนะคะ วิญญาณออกจากร่าง ถ้าทบทวนบทมาก็แสดงได้ดีค่ะ บ้าเอ๋ย เพราะเธอคนเดียวเล่นนอกบททำไมเนี่ย ฉูฉู อัดคลิปอันเชิงไว้หรือยัง เรียบร้อยแล้วครับผม จะให้แชร์ลงเน็ตเลยไหมครับ ไม่ต้อง คราวนี้ส่งให้คุณฟู่หยวนเทียนคู่แข่งรายการใหญ่ของอันเชิง หวังว่าเขาจะได้ใช้คลิปนี้ให้เป็นประโยชน์ ตกลงกันแล้วครับว่าพรีเซนเตอร์ของ DBLINS เป็นคุณอันเชิงครับ นายช่วยวางโทรศัพท์ลงก่อนได้ไหม งานพรีเซนเตอร์โดนแย่งตัดหน้าไปแล้ว ยังมาเล่นเกมอีก แล้วจะให้ทำยังไง ให้ผมกอดเข่าคุณร้องไห้เหรอ ไม่รู้จะพูดยังไง นายอันเชิงนี่เส้นใหญ่น่าดู ขนาดมีข่าวฉาวกับซูลู่เซียแล้วยังได้งานพรีเซนเตอร์ไปอีก เกาะผู้หญิงกินมา2 ปีจนโด่งดัง บริษัทก็ยังเลี้ยงเขาไว้ นั่นสิ มีแต่ซูลู่เซียที่ดูคนอย่างนายนั่นไม่ออก แถมยังโดนหลอกใช้อยู่นั่นแหละ คุณได้รับข้อความ ท่าทางโชคจะเข้าข้างเราแฮะ ดีที่ซูลู่เซียรู้ตัวก่อนและคบกับกู้จี้ไปแล้ว อะไรนะ โชคอะไร ได้ของดีมาน่ะ นายดูสิ เอ๋ ถ้าใช้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็ตำแหน่งพรีเซนเตอร์จะเป็นของใครก็ยังไม่แน่ การค้นหายอดนิยม มหัศจรรย์ 70 ปีแห่งการต่อสู้เพื่อยุคใหม่ 1. การแสดงห่วยแตกของอันเชิง 1 ล้านครั้ง 2. อันเชิงถ่ายละครติดอ่าง 890,000 ครั้ง 3. อันเชิงไร้ทักษะการแสดง 510,000 ครั้ง ฝีมือยายซูลู่เซียแน่ๆ ฉันย้ำแล้วใช่ไหมว่าอย่าสร้างปัญหาอีก นายเห็นคำพูดฉันเป็นลมหรือไง ไม่นะครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ แต่ยายซูลูเซีย ยายนั่นตั้งใจเล่นงานผม เล่นงานนายเหรอ งั้นก็แสดงว่านายมันห่วยจนให้คนเล่นงานได้ ตอนนี้ DBLINS โทรมาขอยกเลิกงาน และให้ฟู่เหยินเทียนรับงานนี้แทน รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมของนายเป็นของคนอื่นไปแล้ว พอใจหรือยัง อย่างเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงกัน พี่ฮวง พี่ต้องช่วยผมนะ ฉันจะต้องช่วยอะไรนายอีก บริษัทเสียเงินกับนายไปมากแล้ว ระวังจะโดนแบนเถอะ นายไปเกาะขาหลินจือเถอะ ขอให้เธอช่วยสิ เผื่อเธอช่วยได้ เผื่อเธอจะช่วยน่ะ ไม่ได้ เธอเป็นการ์ดคิงในมือผมเลยล่ะ เธอเป็นการ์ดคิงในมือผมเลยล่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ วางใจเถอะค่ะ คุณยังมีฉัน ฉันจะทำให้คุณเปล่งประกายในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน ใช่สิ ผมยังไปหาซูรุเซียได้ ที่เธอเกลียดผมเพราะผมทำให้เธอเสียใจไงล่ะ นายก็เสแสร้งไปขอความช่วยเหลือเธอดูสิ เธอคงจะหาวิธีช่วยนายได้แน่ เราดีกันเถอะนะ ที่ผ่านมาผมผิดเอง แต่คุณต้องเชื่อผมนะ ว่าผมรักคุณนะ เซี่ยเซี่ย โอ้ จริงๆนะ ตั้งแต่เลิกกับคุณผมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ขนาดฝันยังฝันถึงคุณเลย เรื่องคุณหวังนั้นผมไม่รู้จริงๆ ที่ผมเคยโกรธคุณเพราะคุณเข้าใจผมผิด แล้วก็เล่นงานผม แต่คุณเชื่อผมสักครั้งเถอะ ผมไม่เคยโทษคุณเลยนะ คุณไม่เคยโกหกฉันจริงๆหรอ จริงสิครับ ถ้าผมโกหกขอให้ผมอายุสั้นเลย คุณนี่นะ พอพูดจาทีก็หวานจนเลี่ยนเลยนะเนี่ย แต่ฉันก็ชอบที่คุณเป็นแบบนี้แหละ คุณให้อภัยผมแล้วใช่ไหม เซี่ยเซี่ย ฉันให้อภัยคุณอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าให้อภัยคุณจริงๆ คงเป็นเพราะสมองฉันมีปัญหา ค่ะ คุณหมายความว่ายังไง การแสดงจบลงแค่นี้แหละ อันเชิงคะ คุณไปพัฒนาทักษะการแสดงก่อนนะ ค่อยกลับมาหาฉันใหม่ เทคนิคไม่ค่อยดีเลยแฮะ ฉันไม่อินอะ เป็นไปได้ยังไง ยัยนี่รักฉันจนแทบบ้าทำไมไม่ติดกับล่ะ หรือว่าจะต้องพึ่งอาเซีย ระวังบริษัทแบนเถอะ ไม่ได้นะ ฉันจะแพ้ไม่ได้ อะไรที่เป็นของฉัน ฉันจะต้องเอาคืนมาให้ได้ คอยดูเถอะ ซูลู่เซีย ถ้าเป็นอย่างที่นายคิด เขาคงจะต้องไปพึ่งหลิงเสียแน่ๆ เขาถึงทางตันแล้ว หากไม่ไปหาหลินเสีย เขาได้จบจริงๆแน่ เครื่องดักฟังที่แอบติดตัวเขาไว้เป็นยังไงบ้าง อยู่ในตัวอันเชิงแล้วครับ ติดตามเขาไปทุกที่ ดีมาก ฝากตามด้วยนะ รับทราบ ฮัลโหลครับคุณเสี่ย เย็นนี้ว่างไหมครับ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเจอกันที่โรงแรมนะครับ ผมจะถึงแล้วครับ รักนะ รู้สถานที่นัดพบแล้ว ในท่านวางแผนจะเจาะยางรถนายอันเชิงละซี่ หากเราออกเดินทางตอนนี้น่าจะยังทันนะครับผม ดีมาก ฉูฉู เจ้านี่พึ่งพาได้ตลอดเลยจริงๆ ได้เวลาเจอกันแล้วล่ะ คุณหลิน ขอโทษที่รบกวนเวลาชมวิวตอนกลางคืนของสาวสวยนะ ซูลู่เซีย ทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ไอ้หยา ผู้หญิงเราต้องยิ้มให้มากๆนะ โกรธบ่อยๆจะทำให้แก่เร็วนะ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง พูดมาสิ เธอมาทำไม ฟังแล้วเธอก็จะรู้เอง ฉันไม่ชอบฟังเรื่องแปลกๆ เธอแน่ใจเหรอ ถึงแม้ว่าจะเกี่ยวข้องกับความสุขในชีวิตของเธอ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะ พลาดซะแล้ว ไม่มีโอกาสครั้งต่อไปแล้วนะ ฉันจะนับ1 ถึง 3 ถ้าหมดเวลาแล้ว หากคุณหลินยังไม่ยอมฟัง งั้นฉันก็จะเอากลับไปซะ 1 2 3ยังถือว่าคุณหลินพอจะฉลาดอยู่บ้าง อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งดีใจ ถ้าฉันจับได้ว่าเสียงนี้เป็นของปลอม ฉันรับรองว่าเธอ ซูลูเซีย พรุ่งนี้เธอต้องตาย ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉัน แต่เธอต้องเชื่อฉัน ฉันรักเธอนะ เซียเซีย ตั้งแต่เลิกกับเธอทุกวันฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงจะหลับฝันดี ถึงจะหลับก็ฝันถึงเธอ ทำยังไง ตอนนี้อันเชิงกำลังขอร้องฉันให้กลับไปคืนดีกับเขา ฉันควรจะตอบตกลงกับเขา หรือว่าปฏิเสธเขา คุณหลิน แค่นี้แหละค่ะ ส่วนเสียงนี้จะจริงหรือปลอมคุณเองก็น่าจะรู้ อย่าเป็นเหมือนฉันที่ถูกเอาไปขายแล้วยังต้องให้เงินไปอีก ยินดีต้อนรับครับ เพียงแค่หลินเซียยอมช่วยฉัน ซูลู่เซียเธอตายแน่ รอดูนะว่าฉันจะฆ่าเธอยังไง อาเซีย ทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้ เรานัดกันตอน9 โมงไม่ใช่เหรอ วันนี้คุณมาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ อาเซีย ทำไมพูดแบบนั้น แต่ก็เจอเรื่องยากอยู่เรื่องหนึ่ง เพราะผมไม่ยอมคืนดีกับเขา ซูลู่เซียถึงแกล้งเปลี่ยนฉาก และยังโพสต์วิดีโอของผู้กำกับบนอินเทอร์เน็ตอีก พูดสิ่งที่คุณต้องการเถอะ ไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระ ก็เรื่องงานพรีเซนเตอร์ของ DBLINS ก็หายด้วย คุณช่วย หลินเซียนเป็นอะไรไปหลินเซียเป็นอะไรไปนะ อารมณ์ไม่ดีเหรอ นี่คงเป็นเหตุผลที่คุณไปขอคืนดีกับซูลู่เซียใช่ไหม เพราะว่าเขาปฏิเสธดังนั้นจึงมาหาฉัน อาเซีย คุณ ทำไมคุณ คุณคิดว่าจะปิดบังเรื่องนี้กับคนทั้งโลกได้เหรอ ไม่ อาเซีย ฟังผมอธิบายก่อนนะ ปล่อยนะ คุณมันน่ารังเกียจจริงๆ อันเชิง เราจบกันเถอะ ทางที่ดีอย่ามาเกาะแก่กับฉันอีก ไม่เช่นนั้น คุณเชื่อไหม อาเซีย